ช่วย โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันใน รายการ เกาะหมวกเที่ยวนะครับก็วันนี้ผมมีโอกาสได้ หมวกนะครับที่อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหมวกกันน็อกนะครับยี่ห้อ NHK นะครับ Helmet นะครับผมตัวนี้นี่ได้เอามาลองแล้วก็บอกว่าตามสเปคนี่คือเขาบอกว่ามันเป็นหมวกครึ่งใบนะซึ่งเป็นหมวกที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับแล้วมันเป็นหมวกที่แบบว่าใส่สบาย สไตล์คนที่ชอบแบบปิดแมปยังไงอะไม่อยากได้ก็ไม่ได้หมวกที่มันแบบอึดอัดอะไรเงี้ยก็เป็นหมวกครึ่งใบก็น่าจะถูกใจนะครับเดี๋ยวเรา มาลอง unbox แล้วมาดูหน้าตาของหมวกว่ามันเป็นรุ่นไหนสีไหนหน้าตาเป็นไงแล้วมีฟังก์ชันพิเศษอะไรยังไงนะครับโอเคมาเจอกันครับผมนี่นะครับตัวนี้รุ่นที่ได้ก็คือตัวนี้เป็น R N H K R วัน Napoleon นะครับชื่อรุ่นว่า Napoleon นะครับ Black Red ก็คือเป็นสีแดงกับสีดำนะครับนี่มาดูหน้าตาครับ unbox ไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่เป็นหมวกกันน็อกที่เขาบอกว่าผมอยากเห็นมากเลยเขาบอกว่ามันมีความนุ่มนวลของผ้านาโนเฮ้ย โอ้ นี่ห่อ ชิ้นนี้คือ โอ้มีชิวประหลอดให้ด้วยครับนี่ครับ NHK คือเขาแถมมา เป็นชิวประหลอดให้นะครับแล้วก็อุ้ยแต่นี้คือมีแพ็คมาอย่างดีเลยนะ คือเจ้าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้แพ็คมาให้แบบนี้นะครับตัวนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย anti anti water คือ กันน้ำใช่ไหม นะครับเป็น Rainbow Vision นะครับไวไวอะไรว่า Vision <laughs> นะครับโอเคแบรนด์หนึ่งที่ผม ได้มาก่อนหน้านี้นะอันนี้เอาไม่อยากไม่อยากพูดคอม complain กันครับฟืบนะครับเดี๋ยวเราก็จะรูดดูนะครับนี่ เฮ้ยตรงนี้สวยครับตั้งขาตั้งกล้องกันนะ ว้าวออกมาครับจากถุง มีถุงหุ้มนะครับ พาดาพาดาม เฮ้ยขออนุญาตเอาถุงเขา ปูดีๆก่อนนะครับน่าดูแบรนด์ครับดูแบรนด์ นี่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 โอ้โห เฮ้ยกระเป๋าสวยครับเป็นสีแดงสวยงามมากครับ นี่คือหมวก NHK นะครับ อาร์ วัน นะครับรุ่น Napoleon นะครับซึ่งเป็นสีที่ผมเลือกมาคือสี แดงแล้วก็ดำนะครับซึ่งแบบให้ความ สีสันแบบว่า เฮ้ยสวยว่ะ แล้วตัวนี้ตัดคือตัวนี้ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นลายนะครับแต่ว่าให้ความรู้สึกแบบ เป็นคาร์บอนนะครับตรงนี้ Duo Visor System ก็คือมีสองหน้าปัดข้างในนะโอเคเดี๋ยวผมขอลอก เจ้าตัว ปิดชิวให้ก่อนนะจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับ นี่ตอนนี้ผมลอกตัว กาวที่มันติดอยู่ที่หน้าชิวออกเรียบร้อยแล้วนะต้องบอกกันว่าโหงานสวยมากครับต้องดูก่อนครับอันดับแรกคือเวลาที่เราได้หมวกมาเนี่ยคือสีงานสีคือภายนอกเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นความสวยงามที่เราเห็นอยู่ทุกวันอะเนาะตัวนี้นะครับสวยงามมากก็คือ ต้องบอกเลยว่างานตัวนี้สวยจริงๆครับเป็นสีแดงครับ ตรงตรงนี้นี่ถอดสไลด์ตรงนี้ พอร์ตสายตัวนี้ค่อนข้างจะนุ่มนวลครับ มันจะแบบปึ๊ด ให้เปิดปิดง่าย แล้วก็ข้างในนี้ จะมีเหมือนเป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวผมลองซูมให้เพื่อนๆดูนะ นะครับ เป็นอลูมิเนียมเห็นไหมครับ เป็นเป็นช่องลมนะ เวลาเราขับเนี่ยลมมันก็จะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็จะออกมาจากด้านหลังตรงนี้ นี่ ด้านหลังตรงนี้ เฮ้ย สวยครับอะไรเงี้ยรีวิวรอบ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 ตัวอุปกรณ์นะฮะโหดูดิ นะครับ สวยอยู่ครับ นี่ แต่ข้างในเขาดีไซน์เป็นเหมือนแบบตะแกรงนะครับ ตะแกรงอลูมิเนียมด้านในนะครับ สวยงามมาก และตรงนี้น่าจะเป็น ชุดแต่ง อ๋อ นี่ไง port ลมก็มีด้านบนอีกอันหนึ่งครับ เขาบอกว่าหมวกตัวนี้เนี่ยจะมีการระบายลมได้ดีนะครับ แล้วก็เย็นสบายเวลาขับขับขี่นะครับ ฉะนั้นก็เป็นเหมาะกับผมเลย ผมก็คือต้องเปิดโป๊ะสองข้างเลยให้ลมเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ระบายออก ด้านนี้แล้วก็ด้านในนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีตัวที่เป็น ชิลด้านในนะครับ นี่เป็นแว่นตาดำนะครับ อันนี้ก็ต้องลอกเหมือนกัน Sun Vision Deploy Quickly and Easily นะครับ แปลกันเอาเองครับผม เนี่ยผมจะลอกให้ดูนะครับ คือการที่มันเดินทางในสมัยเนี้ย ถ้ามันได้ชิลที่เป็น สีขาวนะครับ แล้วมีตัว ตัวสะท้อนด้านในเนี่ยเป็นสีดำเนี่ย ข้อดีก็คือว่าเวลาเพื่อนๆขับกลางคืนเนี่ย มันก็จะทำให้เราขับ แบบมองเส้นทางได้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลางวันเราก็ยังคงมีเจ้าตัวชิลตัวนี้นะครับ ซึ่งเปิดปิดง่ายดายมากนะครับ เปิดปิดจากด้านข้างครับ แบบนี้ เฮ้ย ตัวนี้ถูกใจคืองานสีสวยนะก็ต้องบอกว่าใครที่รู้ว่าผมรีวิวสองตัวรุ่นแรกไปเนี่ย คือผมมีปัญหาเรื่องสีสันของเขานะนะครับ เลื่อนออกปุ๊บ ตัวนั้นตัวก่อนนั้นนี่ผมคือสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวเนี้ยงานดูดิ ดูดิ งานดีมากเลย ผมถึงต้องเอากล้องใหญ่มาถ่ายนะครับ ตอนแรก จะเป็น GoPro นะ เดี๋ยวมันมองไม่เห็นชัดเจนรายละเอียดนะครับ ดู เนื้อสีเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบแบบว่าลวดลายจะไม่เยอะมากนะครับ ก็คือจะดูแบบว่าเรียบๆแต่ว่าผมว่ามันก็สวยนะ เนี่ยดูดิ คือจะไม่ได้ออกแบบสีสันฉูดฉาดอะไรมากมายนะ คือเหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ซึ่งก็เหมาะกับผมนี่แหละผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ เวลาเราไปเที่ยวไหนเราก็ไม่อยากให้หมวกมันเตะตาจนเกินไป แต่ว่าเน้นคุณภาพของการ ใช้งานดีกว่านะครับ รอบๆตัวสวยงามมาก ทีนี้มาดูครับด้านในครับบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยี ผ้านาโนเทค นี่ นี่ผ้านาโนเทค ดูครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนุ่มมาก ดูดิ อุ้ยสัมผัสดี สัมผัสดีมากเลยครับ ด้านในนี่คือผ้านุ่มนวลมาก รวมถึงตรงที่เป็น จุดที่ไว้สำหรับ อ่าล็อกคางนะครับ เป็นระบบ ดี ดี Link นะครับ นี่แบบทันสมัยแล้วนะครับ ก็คือเป็นล็อกแล้วก็มีเหล็ก ฉุกเฉินก็ใช้สีแดงดึงนะครับ หุ้ยแต่ผ้าข้างในนุ่มมาก อันนี้นุ่มจริงๆนะครับเขามีคำเตือนอะไรอยู่ข้างในไม่รู้นะ World Class Racing Helmet นะครับ นี่เขาจะมีคำว่า World Class Racing Helmet ด้านในนี้ด้วย เห็นไหม ระดับโลก คือเขาใช้มาตรฐานเดียวกับหมวกกันน็อกการแข่งขันเลยนะ นี่ดูดิ คือผ้ามันนุ่มมากนุ่มนุ่มจริง คือไม่รู้จะอธิบายยังไงถึงความนุ่มของมัน เนี่ย กล้องมันก็ไม่รู้มันจะสัมผัสอะไรได้แค่ไหนนะครับ สวยมากครับ ถ้าดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นหนัง หนังสังเคราะห์นะเนาะหนังสังเคราะห์ นะครับไว้อยู่ตรงต้นคอของเรานะครับ ตัวนี้สเปคนะครับ เป็น อ่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หกสิบสามถึงหกสิบสี่ นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ บวกลบ ห้าสิบ กรัมนะ ก็หนักแค่กิโลสามนะครับ ก็บวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่คือเนี่ยผ้ามันนุ่มจริงๆ อันนี้คือประทับใจมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหนังด้วย โห นี่ก็รีวิวหน้าบ้านเลยนะครับ ก็อยากให้แบบ unbox ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เขามี คู่มือมาให้ด้วยนะ ของ NHK นะครับ นี่ ก็เป็นหนึ่งแบรนด์หมวกกันน็อกนะครับ นี่ยังไม่ได้เอาไปใช้งานนะ เดี๋ยววันนี้เรา unbox แล้วก็ดูรอบตัวแบบนี้ไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวหลังจากใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบด้านข้างนะครับในการอุ้ย ระบบด้านข้างนะครับ อ่าในการถอด หมวกกันน็อกนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือ ยกหมวกกันน็อกขึ้นสุดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ Open เห็นไหมเห็นคำว่า Open ตรงนี้ไหมครับ Open ตรงนี้ก็คือว่าเราดึงถอยหลัง ไอ้ดันดันดันหรือดึงวะ ดึงถอยหลัง อ่า ดึงถอยหลังครับ แล้วเราก็ง้าง เราก็สามารถเปลี่ยนชิวเราเป็นเจ้าชิวอ่า ลุงอันนี้ได้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ชอบเลย แต่ผมคงจะใช้เป็น ตัว ใส่อันนี้แหละ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้มานานแล้ว นะครับ วิธีการใส่คืนก็ ง้างแล้วก็ยัดลงไป นี่ผมทำได้ด้วยมือเดียวเลยนะครับ กดออกไปกึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย นะครับ ก็ถือว่าใส่ง่ายนะ นี่ขนาดมือผมถือกล้องไว้มือนึงนะ test ใส่ เฮ้ย โอเค คือ มันจะเป็นเหมือนเราความรู้สึกว่ามีอะไรมาหุ้มหัวเราอยู่ คือมันจะ นี่ขนาดว่าเบอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะ คือแบบจับกระชับ แน่นดีมากเลยอะแล้วก็ ไม่บีบ ไม่บีบสมองผมนะครับ นี่คือตัวชิวหน้านะครับ เดี๋ยวผมลองปิดฝานะ เป็นไง ได้ยินไหมได้ยินไหม <laughs> นะครับ สวยอยู่ครับ แข็งแรงครับ แข็งแรงทนทาน คือทุบได้ไม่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 มึนมากแต่ก็มึน นะฮะ หมวกแข็งแรงครับผมเดี๋ยวลองเอาแว่นดำลงมานะครับจะติดแว่นผมไหมแต่ลองดูนะ มองหาไม่เจอปึ๊บ หน้าแว่นดำตรงนี้นะครับก็ไม่ติด ไม่ติดแว่นตาสำหรับผมนะผมคนใส่แว่นตาเห็นไหมครับเห็นไหม คนที่ใส่แว่นก็ใส่ได้นะครับแล้วก็มี นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีช่องสำหรับอ่าพวกแว่นตานะครับใส่ได้นะครับไม่ติดนะครับนี่คือเวลาที่ผมชอบใช้อ่าไอ้เจ้าหมวกแบบเปิดหน้าเพราะว่าหนึ่งเราใส่แว่นตาไงผมขี้เกียจมานั่งถอดออกถอดเข้าเวลาที่มันเป็น หมวกแบบเต็มใบอะนะแต่ว่ามันก็ความปลอดภัยก็คนละแบบเนาะอันนี้ก็ออกจะแบบแคชชวลลำลองเลยนะครับขี่ความเร็วไม่สูงมากนะครับเนี่ย นะครับผมแล้วก็ ทุบแรงๆนะครับไอ้แว่นดำตรงนี้นะครับก็ไม่ได้หลุดลงมานะครับ อ่าแต่กดออกมาปุ๊บ ฟับหน้า ฟับแบบนี้เลย นะครับ โอ้โหคิดว่า น่าจะถูกใจนะสำหรับเจ้า NHK นะครับเป็น อาร์ วัน รุ่น Napolean นะครับก็จะเป็นสีแดงดำนะของสีที่ผมเลือกไว้นะครับ ดูรอบตัวแล้วกันแล้วเดี๋ยวท้ายๆจะลิงก์อ่า เป็น insert ภาพสวยๆของหมวกกันน็อกรุ่นนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับก็วันนี้มา unbox เจ้า NHK R วัน Napoleon นะครับเป็นสีที่ผมเลือกคือแดงดำสวยถูกใจมากอันนี้ต้องบอกเลยว่าชุดระบบสีด้านนอกเนี่ยคือ โดนเลยล่ะไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องงาน คิว ซี สีตัวนี้คือสนใจมากๆราคาเขาบอกว่าอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับลองสนใจลองไปกดลิงก์ดูที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะอันนี้ใครสนใจก็ไปดูกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็มีหลายรุ่นอยู่นะ Dual Visor System นะครับ นะตัวนี้ก็น่าจะอนาคตใส่เป็นหูได้ใช่ไหม แล้วก็มีรูระบายด้านหลังโอเคเดี๋ยวทิ้ง insert ด้านหลัง คลิปนะครับเดี๋ยวลองดูวันนี้ยังไม่ได้ไปใช้นะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยววันไหนเอาไปใช้ก็จะรีวิวในหมวกกันน็อกอีกทีนะเดี๋ยวผมคงจะหา กล้องมาติดตรงนี้นะครับโอเคพบกันในคลิปต่อไปครับผมคิดว่าน่าจะชื่นชอบกับเจ้าหมวกกันน็อก NHK R วัน นะครับ Napoleon นะครับนี่สีของกล่องหมวกเที่ยวนะครับดำแดงสวยมากครับผม yeah.